lego ถูกคิดค้นขึ้นมาได้ยังไง เรื่องมีอยู่ว่าในปี 1932 ช่างไม้ชาวเดนมาร์กคนนี้ โอเล่เคียกคริสเตนเซนเจอปัญหาใหญ่เงินหมดบริษัท แล้วภรรยาก็มาเสียทำให้ต้องดูแลลูกๆ 4 คนเอง ด้วยความที่ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ก็เลยเอาไม้ที่เหลือมาทำเป็นของเล่นรถลากเป็ดน้อยให้ลูกๆ เมื่อเห็นว่าลูกชอบก็เลยลองทำของเล่นแบบอื่นๆขาย แล้วจากการบอกกันปากต่อปากทำให้จะมีคนมาซื้อล็อตใหญ่ แต่ความหวังก็ดับลงไปอีก เพราะบริษัทที่จะมาซื้อดันยื่นล้มละลาย และหลังจากนั้นของเล่นก็ขายไม่ดีเลยคิดว่าจะเริ่มทำแบรนด์ โดยการเริ่มจากการตั้งชื่อบริษัท ซึ่งโอเล่ไปได้คอนเซปต์ playing well ซึ่งในภาษาเดนมาร์กจะเขียนว่า leg godt และแน่นอนเป็นที่มาของคำว่า lego แต่แล้วลูกชายของโอเล่ก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเด็กๆ ต้องการของเล่นที่จะสามารถส่งเสริมจินตนาการของพวกเขาได้มากกว่านี้ ก็เลยเริ่มออกแบบเป็นตัวต่อ ซึ่งเวอร์ชันแรกยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยทำเป็นเวอร์ชัน2 แบบที่มีปุ่มที่สามารถทำให้มันติดกันได้ lego ก็สามารถเป็นอะไรก็ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์หรือแก้วน้ำที่ปรับแต่งได้ แม้กระทั่งรถทั้งคัน หรือจะเป็นแขนให้คนพิการก็ได้